หยุดก่อนหยุดก่อนน้องไม่คว้างน้องไม่คว้าง เฮ้ยไม่คว้างกัน อย่าตีกัน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นน้อง
เฮ้ย ถ้าตีกันอย่างนี้เล่นต่อไม่ได้นะเนี่ย ไม่ตีกันนะน้อง
อย่าโยนขวดน้ำ
เดี๋ยวให้ตำรวจเคลียร์ก่อนนะครับตำรวจทหารเคลียร์ก่อน ทหารดูฝั่งนี้หน่อยเนี่ยมันชอบขว้างอยู่แถวเนี้ย ใครเล่นต่อได้ก็เล่นนะเล่นต่อไม่ได้ก็จะเลิกแล้วเนี่ยแบบเนี้ย
ว่าจะต่อด้วยบัวลอยเนี่ยไม่ต้องมาแล้วว่างั้น
เมื่อเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา สดใส ทั้งตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร หากเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย อย่าให้ฉันคอยคอยเธอตรงนี้เลย ให้คอยนานนานมันสงสารรู้ไหมเออ ยิ่งเธอทำเธอฉันเองจะบ้าตาย